เหนือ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  เหนือเหนือ
จ้าจ้า
อาจ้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 า พูดเขามาแล้วนู่นนู่นนู่นเขามาแล้ว
สาวเสื้อแดงหน่อยเร็ว บาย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  ที่หงายหลัง ที่หงายหลังเบิ้งนุ่งเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเผาแล้ว
มัก บ่อยู่ซื่อๆซ้ำมีน้องฟิวเด้
เก็บด้วยนี่
ว้าย ว้ายเย็นบ่กัน เย็นบ่นี่มันดูเย็นบ่ เย็นบ่
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ล้างดากล้างดากก่อน ดากใครว่าอยู่ว่าดากเล็กๆสาวๆมาแล้วไปบายไปแล้วไปบายมันหัวกี่หัว
เฮ้ยเขาให้เล่นสงกรานต์เขาไม่ได้ เขาไม่ได้มากัดกะละมัง กิ๊ดกิ๊ดหน่อยแล้วกิ๊ดกิ๊ดหน่อย
ใหญ่ บายหน่อยเร็วบายบาย
อีไหน